ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง โรงเรียนสีออศิลปศาสตร์ ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2565 จนถึงปัจจุบัน โดยใช้แนวคิดสีอศาสตร์ ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5 มาตรการ 16 ตัวบ่งชี้ มีรายละเอียดดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวทั้งหมดจำนวน 9 ห้องเรียน และผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นจำนวน 9 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศ และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษามีการจัดทำประกาศ และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น เป็นประจำทุกเดือนตลอดปีการศึกษา 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการไปในทิศทางเดียวกัน ขั้นตอนที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ ปีการศึกษา 2567 เพื่อดำเนินการรณรงค์ป้องกันแก้ปัญหาการสูบบุหรี่ และอบายมุขในโรงเรียนสีออศิลปศาสตร์ ขั้นตอนที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ และป้ายรณรงค์งดสูบบุหรี่ภายในโรงเรียน ให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงโทษ ขั้นตอนที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร สถานศึกษาจัดกิจกรรมให้ความรู้ พัฒนาผู้เรียน ต่อต้านยาเสพติด เสริมสร้างทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมครูเครือข่าย ครูพระ ครูตำรวจ ครูหมอ ครูผู้สอน และมีการจัดแหล่งเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมที่ปราศจากพื้นที่เสี่ยง ขั้นตอนที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เป็นการรณรงค์ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงโทษของยาเสพติดและอบายมุข ผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุมและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดของสภานักเรียน และกิจกรรมโครงการต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข ขั้นตอนที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษาได้มีการสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ปลูกฝังคุณธรรมและค่านิยมที่ดี ในชั่วโมงเรียนแนะแนว และมีครูแนะแนวคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษานักเรียน ขั้นตอนที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ผ่านกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง วันรวมพลคนรักลูก เพื่อช่วยกันดูแลบุตรหลานให้ห่างไกลยาเสพติด 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่จัดขึ้น เช่น กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมทางศาสนา สวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมแข่งขันกีฬาฟุตซอลต้านยาเสพติดของสภานักเรียน กิจกรรมกีฬาภายใน และกิจกรรมกีฬาภายนอก 2. มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ผ่านการจัดทำและสรุปข้อมูลจากระเบียนสะสมของนักเรียนรายบุคคล แบบประเมินนักเรียน หรือ SDQ และรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมนักเรียน การป้องกันแก้ปัญหา และการส่งต่อ สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจ สภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ CATAS สถานศึกษามีการดำเนินการคัดกรอง สำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด หรือ Re-X-ray และมีการรายงานการติดตามการใช้เสพติดในระบบ CATAS 3. มาตรการด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา 3. กำหนดขั้นตอนดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ 5. รายงานผลการดำเนินงาน 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. บันทึกให้คำปรึกษา 5. รายงานผลการดำเนินงาน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ซึ่งสถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. มีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3. มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน 4. มีการรับเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 5. รายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหา 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด 2. รับสมัครนักเรียนเข้าร่วมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด 3. ดำเนินกิจกรรมตามปฏิทินปฏิบัติงาน 4. บันทึกการจัดกิจกรรม 5. สรุปการจัดกิจกรรม 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบาย 2. กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงานโครงการ 3. กำหนดมาตรการ การลงโทษ การสร้างขวัญกำลังใจ 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ ประกอบด้วย คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. มีห้องปฏิบัติงาน 2. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 3. มีขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการใช้ห้องกิจกรรม 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ หรือ MOU กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ หน่วยงานสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าลี่ สถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี เครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนศรีอศิลปศาสตร์ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าลี่ และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน กำนัน 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ผ่านกิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ ชุมนุมตู้แดงเสมารักษ์ กิจกรรมโครงงานลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และกิจกรรมโครงงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล 3. บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล 4. รายงานผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 ส่งผลให้คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ และมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้สถานศึกษาดังนี้ รางวัลเกียรติคุณระดับประเทศ การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสารพันยะ ประเภททีม 5 คน ทีมชายล้วน ระดับมัธยมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2567 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมแห่งประเทศไทย รางวัลปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 รางวัลชนะเลิศวิถีเด็กไทยน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ปี 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลสถานศึกษาได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ หรือ OBEC Special ระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2566 รางวัลชนะเลิศ โครงการมัคคุเทศก์รักถิ่น ภาษาจีน ระดับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับอำเภอ ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลาย อาชีวศึกษาหรือเทียบเท่า ในการประกวดโครงการสื่อสาร สร้างสรรค์รู้เท่าทัน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงยุติธรรม รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารน้ำพริกผักสด เครื่องเคียงงานศิลปหัตถกรรมวิชาการ ครั้งที่ 70 ระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันจัดค่ายพักแรมลูกเสือ งานศิลปหัตถกรรมวิชาการครั้งที่ 70 ระดับชาติ รางวัลโรงเรียนสภาต้นแบบนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2566
ภักดีต่อชาติ ชูศาสนามั่น เอกองค์กษัตรา